สมเด็จลุน EP5 ตอน ธุดงค์ต่อ แขวงสาละวัน ปราบยักษ์เจ้าป่าแห่งแขวงสาละวัน กลางป่าลึกแห่งแขวงสาละวัน สมเด็จลุ่นต้องเผชิญกับพลังมืดของยักษ์เจ้าป่า ผู้ครองพลังวิญญาณโบราณ ที่แม้แต่ชาวบ้านยังไม่กล้าเอ่ยชื่อ ธุดงค์ครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการเดินทาง แต่คือศึกศรัทธาระหว่างพระอริยเจ้ากับอำนาจลี้ลับที่คุมป่าแห่งนี้ ในตอนที่แล้วสมเด็จลุนได้ธุดงค์ผ่านเส้นทางอันเปลี่ยวในแขวงจำปาสัก และพบการทดสอบจิตใจจากภูตผีและวิญญาณเฮี้ยนต่างๆ วันนี้การเดินทางยังไม่สิ้นสุด พระธุดงค์ผู้มากบารมีย่างก้าวเข้าสู่แขวงสาละวัน ดินแดนที่ผู้คนเรียกขานว่าเป็นถิ่นของยักษ์เจ้าป่า ผู้เฝ้ารักษาแผ่นดินด้วยความโกรธเกรี้ยวและแรงอาฆาต เดินทางเข้าสู่ป่าลึก ค่ำคืนหนึ่ง สมเด็จลุนพร้อมสหายธรรมอีกสองรูป เดินลัดเลาะเข้าสู่ป่าลึกของแขวงสาละวัน ป่าที่ขึ้นชื่อว่าหนาแน่นและเปี่ยมด้วยสิ่งลี้ลับ ชาวบ้านเตือนว่าห้ามเข้าไป เพราะมียักษ์เจ้าป่า ครอบครองดินแดนนี้มานานนับร้อยปี แต่สำหรับพระธุดงค์ การเผชิญหน้าคือบททดสอบของจิตใจและศรัทธา สมเด็จลุนมิได้หวั่นไหว ท่านกล่าวกับสหายว่า เรามาเพื่อโปรดสัตว์มิใช่เพื่อหวาดกลัว การปรากฏตัวของยักษ์เจ้าป่าท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงคำรามดังก้องราวกับภูเขาสะเทือน เงาร่างมหึมาปรากฏขึ้น ทั่วร่างเต็มไปด้วยขนสีดำ ดวงตาแดงก่ำลุกโชน ชาวบ้านเรียกมันว่า เจ้ายักษ์แห่งสาละวัน มันตะโกนเสียงก้อง ผู้ใดบังอาจเหยียบย่างแผ่นดินของข้า ทุกชีวิตที่เข้าไปไม่เคยได้กลับออกมา ศึกศรัทธา สมเด็จลุนนั่งสมาธิกลางป่า ดวงจิตสงบนิ่งดุจผืนน้ำ ยักษ์เจ้าป่าโกรธเกรี้ยว พยายามใช้พลังเงามืด หวังกลืนกินจิตใจ แต่กลับถูกแสงแห่งเมตตาธรรม แผ่กระจายออกมาจากพระผู้มีบารมี แสงสว่างนั้นค่อยๆห่อหุ้มร่างยักษ์ เสียงคำรามกลับกลายเป็นเสียงคร่ำครวญ ความโกรธแค้น แปรเปลี่ยนเป็นน้ำตา ยักษ์เจ้าป่าคุกเข่าลง เบื้องหน้าสมเด็จลุนสำนึกในบาปกรรมที่เคยทำไว้กับชีวิตผู้คน การโปรดสัตว์ สมเด็จลุนเมตตาสั่งสอนธรรม ยักษ์เจ้าป่าฟังด้วยใจสงบ ราวกับจิตที่เร่าร้อน ถูกดับลงด้วยน้ำเย็นแห่งพระธรรม ตั้งแต่นั้นมา ตำนานกล่าวว่า ป่าสาละวันไม่เคยมีใครถูกทำร้ายอีกเลย ชาวบ้านสามารถเข้าไปหาของป่า ล่าสัตว์ หรือสร้างถิ่นฐานได้อย่างปลอดภัย เพราะอำนาจแห่งเมตตาและบุญบารมีของสมเด็จลุน ได้ปราบพลังมืดให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ป่าแทน นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวในการธุดงค์ของสมเด็จลุน ศรัทธา ความเมตตา และพลังแห่งธรรม สามารถปราบได้แม้กระทั่ง ยักษ์เจ้าป่า แห่งแขวงสาละวัน โปรดติดตามตอนต่อไปของการธุดงค์แห่งศรัทธา เพื่อเรียนรู้เรื่องราวที่ไม่เคยถูกเล่าขานอย่างละเอียดมาก่อน ถ้าท่านชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ผลิตตอนต่อๆไป ขอบคุณครับ สมเด็จลุน ธุดงค์ต่อ แขวงสาละวัน ปราบเสือสมิง ลึกเข้าไปในป่ามืดของแขวงสาละวัน ไม่ได้มีเพียงต้นไม้สูงใหญ่และสัตว์ร้ายเท่านั้น แต่ยังมีตำนานเสือสมิง ผีเสือที่กลืนกินวิญญาณมนุษย์ และยังคงเร่ร่อนหิวโหยไม่สิ้นสุด คืนนี้สมเด็จลุนต้องเผชิญหน้ากับมัน ศึกระหว่างพระอริยเจ้ากับวิญญาณดุร้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ค่ำคืนหนึ่งในแขวงสาละวัน สมเด็จลุนพร้อมสหายธรรมอีกสองรูป เดินธุดงค์เข้าสู่ผืนป่าลึก ป่าแห่งนี้ขึ้นชื่อว่ามีเสือดุและสิ่งลี้ลับมากมาย แต่สิ่งที่ชาวบ้านหวาดกลัวที่สุด ไม่ใช่เสือธรรมดา หากแต่เป็นเสือสมิง สัตว์ร้ายที่มีวิญญาณคนตายสิงสู่อยู่ เสียงเล่าลือว่ามันล่ามนุษย์ได้โดยไม่เหลือร่องรอย แม้แต่กระดูกก็ไม่มีใครพบ ความเงียบนั้นก่อนพายุ พระทั้งสามปักกลดกลางป่า คืนแรกเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงสัตว์ ไม่มีเสียงหมาในทั้งที่ควรมี แต่มีเพียงเสียงลมอื้ออึงที่พัดผ่านราวกับมีใครกำลังจ้องมองจากความมืด ลูกศิษย์องค์หนึ่งเอ่ยเบาๆ หลวงพ่อ ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนถูกตามอยู่ สมเด็จลุนเพียงยิ้มแล้วตอบว่า ผู้ที่ตามเราไม่ใช่มนุษย์ แต่ไม่ต้องหวั่นไหว ธรรมย่อมชนะเสมอ การปรากฏของเสือสมิง ไม่นานนัก เสียงไม้หักก็ดังขึ้นรอบกฎเงาดำใหญ่โตวิ่งวนอยู่รอบๆดวงตาสีแดงเพลิงปรากฏท่ามกลางความมืด มันคือเสือสมิงจริงๆ ร่างมหึมากระโจนไปมา รอบกฎทุกด้าน ราวกับกำลังเล่นกับเหยื่อ ลูกศิษย์อีกองค์นั่งตัวสั่น มือกำประคำแน่น เสียงคำรามของมันดังก้องจนผืนดินสะเทือน เสือสมิงแปลงกาย ทันใดนั้น ร่างเสือสมิงค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นชายชราหน้าตาน่ากลัว ดวงตาแดงก่ำเสียงหัวเราะดังก้อง พวกเจ้าไม่ควรเข้ามาในป่าของข้า ลูกศิษย์ร้องลั่นด้วยความหวาดกลัว แต่สมเด็จลุนกลับสงบนิ่ง สวดมนต์เบาๆ นะโมตัสสะภะคะวะโต เสียงพระสวดดังก้องแข่งกับเสียงหัวเราะปีศาจ ศึกแห่งศรัทธา เสือสมิงโกรธเกรี้ยวกระโจนเข้าใส่พระธุดงค์ทันที แต่ทุกครั้งที่มันพุ่งมา แสงสว่างจากร่างสมเด็จลุนกลับผลักมันถอยออกไป ดังมีกำแพงพลังงานล่องหน มันร้องลั่น โหยหวนจนสะท้านใจ ร่างกลับไปเป็นเสืออีกครั้ง ดวงตาแดงก่ำสะบัดหางฟาด แสงแห่งเมตตาก็ยิ่งเจิดจ้าขึ้นเท่านั้น การโปรดเสือสมิง ในที่สุดเสือสมิงทรุดตัวลง น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาสีแดง ร่างค่อยๆ แปรเปลี่ยนกลับเป็นชายชราผู้หนึ่ง กราบลงต่อหน้าสมเด็จลุน เขาสารภาพทั้งน้ำตา ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นหมอผี ใช้อาคมผิดทาง แปลงกายเป็นเสือเพื่อฆ่าผู้คน จนวิญญาณติดอยู่ในร่างเสือไม่อาจหลุดพ้น สมเด็จลุนแผ่เมตตากล่าวด้วยเสียงสงบ เจ้าถูกกักขังด้วยบาปกรรมของตนเอง แต่หากยอมปล่อยวาง จิตก็จะเป็นอิสระ ป่าสงบอีกครั้ง รุ่งเช้าวันถัดมา ป่าสาละวันกลับมาสงบเงียบดังเดิม ไม่มีเงาของเสือสมิงอีกต่อไป ชาวบ้านเล่าขานว่า ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครถูกเสือสมิงทำร้ายอีกเลย และป่าแห่งนี้ก็กลายเป็นถิ่นที่ปลอดภัยสำหรับผู้คน ตำนานยังคงเล่าต่อมาจนถึงปัจจุบันว่า สมเด็จลุนมิได้เพียงปราบสัตว์ร้าย แต่ยังโปรดวิญญาณให้พ้นทุกข์ด้วยเมตตาธรรม นี่คือเรื่องราวธุดงค์ของสมเด็จลุน ตอน ปราบเสือสมิง แห่งแขวงสาละวัน เมื่อศรัทธาและเมตตาสามารถชนะความดุร้ายได้ทุกสิ่ง ถ้าท่านชอบเรื่องเล่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอตอนต่อไป ขอบคุณครับ